พบแล้วครับ มะนาวแป้นที่ต้านทานต่อโรคแคงเกอร์ โรคที่เรากลัวในมะนาวกันนะครับ ตั้งแต่ปลูกมา สองปีไม่เคยเห็นเป็นแคงเกอร์เลย แล้วก็ไม่มีเมล็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าลูกนี้จะมีเมล็ดไหม เรามาพิสูจน์กันนะครับว่ามะนาวลูกนี้จากต้นที่ไม่เป็นแคงเกอร์นะครับ ว่าจะมีเมล็ดไหมนะครับ มีหนึ่งเมล็ดนะครับ มีหนึ่งเมล็ด อันนี้นะครับ หนึ่งเมล็ด เปลือกบาง โอ้โห ฉ่ำน้ำมากนะครับ น่าสนใจนะครับ มีแค่เพียงหนึ่งเมล็ดเองนะครับ